สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Poppy All Style ครับ ครับวันนี้เราก็กลับกันมาใน part การหารายได้เสริมกับ ลาล่ามูฟ เช่นเคยนะครับผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยในการ ส่งสินค้านะครับ เวลาเราได้รับตัวเงินมานะครับ มันก็จะมีหลักๆอยู่ สาม แบบนะครับ อย่างที่เคยทำคลิปไปก็จะมีในตัวลักษณะงานเงินสดนะครับผมแล้วก็ตัวลักษณะของงานที่เครดิตจะเข้าในระบบนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในตัวงานที่มีทั้งเงินสดและเครดิตเข้าในระบบนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าตัวงานจะเป็นแบบไหนนะครับ แล้วหน้าต่างจะอ่าหน้าต่างงานจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
Yeah!
ครับเมื่อเรามารับสินค้าที่ต้นทางเรียบร้อยนะครับ เราก็เข้ามาทำในระบบนะครับ อ่าปุ่มด้านล่างครับ มาถึงจุดรับสินค้าเราสไลด์ไปเลยครับ หลังจากนั้นเราดูด้านบนครับที่จะเป็นตัวลิงก์ จี พี เอส ที่จะนำทางไปที่ปลายทางที่เราจะไปส่งสินค้านะครับ กดเข้าไปเลยครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือแล้วใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อหักซ้ายเข้าสู่ทางลาดไปถนนหมายเลขเก้า
ครับเมื่อสักครู่ก็ไปรับสินค้าที่ต้นทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นกล่องทั้งหมดสามใบนะครับสามลังครับผมเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันไปปลายทางกันเลยครับ เดี๋ยวเคสนี้ จากบางเมืองสมุทรปราการไปสายไหมเดี๋ยวผมขึ้นทางด่วนไปเลยแล้วกันครับ จะได้ประหยัดเวลา ถ้าลูกค้าไม่ได้แจ้งให้ขึ้นทางด่วน แต่เราขึ้นทางด่วนเราต้องชำระค่าทางด่วนเองนะครับ
Yeah!
โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Poppy All Style ด้วยนะครับ
คุณมาถึงแล้ว
เมื่อเรามาถึงจุดส่งสินค้าให้เราสไลด์ปุ่มด้านล่างครับ และเมื่อเราขนส่งสินค้าเสร็จเรียบร้อยให้เราสไลด์ปุ่มอีกครั้งครับ กดปุ่มยืนยัน เห็นไหมครับจากตัวงานที่เรียกมาราคาเต็มเป็นเงินสด เจ็ดร้อยสอง บาท แต่พอมาข้างในระบบจะเห็นว่าชำระโดยลูกค้า ห้าร้อยเก้าสิบสอง บาท และชำระเงินเรียบร้อยแล้ว หนึ่งร้อยสิบ บาท อันนี้คือเราจะเก็บเงินสดกับลูกค้าแค่ ห้าร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ เพราะว่าอีก หนึ่งร้อยสิบ บาทจะเข้าเป็นเครดิตนั่นเองครับผม เมื่อเรากดจบเสร็จสิ้นงานทุกอย่างแล้วเราสามารถเข้าไปเช็คได้นะครับ ในเมนูยอดเงินคงเหลือในระบบนะครับผมว่ามีจำนวนเงินเข้าตามที่เหลือไหมครับผม อ่าเราลองเช็คดูนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามันมีเข้ามาอ่าหนึ่งร้อยสิบ บาทตามที่เหลือนะครับผม กดได้รับเงินสดแล้ว กดยืนยัน กดให้คะแนนลูกค้าครับ รูดจำนวนดาวลงไปเลยครับ แล้วกดส่ง ครับเมื่อสักครู่ก็ส่งของให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นตัวสินค้าทั้งหมดสามลังนะครับเราก็ทำในระบบเรียบร้อยนะครับผมนี่ก็จะเป็นในลักษณะของตัวงานที่รับทั้งเงินสดนะครับแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่เข้าเครดิตนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Poppy All Style ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ